Ducati Monster 1200S เป็นรถ naked bike รุ่นใหญ่จากค่าย Ducati เฟรมแบบถักท่อเหล็กทรงกลม ที่เป็นสามเหลี่ยมและเป็นเอกลักษณ์ของ Ducati นั่นเอง มาพร้อมไฟหน้าขนาดใหญ่ที่เป็น LED Daylight Ducati Monster 1200S มีโหมดการขับขี่มาให้เลือกด้วยกันถึง 3 โหมด Sport Touring Urban มีระบบเซ็นเซอร์จับทิศทาง ระบบ Ducati Wheelie Control ป้องกันล้อหน้ายก ระบบ Ducati Traction Control กันล้อลื่นไถล ระบบ ABS ป้องกันล้อล็อกขณะเบรกอย่างรุนแรง มาพร้อมหน้าปัดเรือนไมล์แบบดิจิตอล TFT Display ที่แสดงผลต่างๆ ได้อย่างครบถ้วน มาพร้อมเครื่องยนต์ L-Twin 2 สูบ 8 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำ ขนาด 1,198.4 ซีซี ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดถึง 145 แรงม้าที่ 8,750 รอบ และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 124.5 นิวตันเมตรที่ 7,250 รอบ ระบบขับเคลื่อนเกียร์ 6 สปีด ถังน้ำมันเชื้อเพลิงขนาด 17.5 ลิตร น้ำหนักอยู่ที่ 209 กิโลกรัม เรียกได้ว่าเป็นรถที่คล่องตัว ขี่ในเมืองก็ได้ ออกทริปทางไกลก็ดี โช้คหน้าหัวกลับจาก Öhlins ขนาด 48 มิลลิเมตร และโช้คหลังสปริงเดี่ยวก็มาจาก Öhlins เช่นกัน มาดูในส่วนของเบรกครับ ดิสเบรกคู่หน้าขนาด 330 มิลลิเมตร พร้อมปั๊มเบรกอีก 4 pot จาก Brembo นอกจากระบายความร้อนด้วยน้ำแล้วยังมีระบบระบายความร้อนด้วย oil cooler ความสูงเบาะอยู่ที่ 785 มิลลิเมตร นี่ก็เป็นรถอีกหนึ่งคันที่สุ้มเสียงเนี่ยดุดันและเร้าใจ อันนี้โดยส่วนตัวนะผมชอบ L Twin กับ V Twin เพราะเสียงมันจะให้ความแบบดุดันและเพราะแบบแหบๆ เปิดค่าตัวมาที่ 999,900 อีกร้อยเดียวครบล้านอ่ะ พูดง่ายๆ เดี๋ยวไปฟังเสียงและดูtop speed ของเจ้าคันนี้กันครับ